ลมแรง เสียงลมเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตามไปด้วยในส่วนของปาก ปากเนี่ยมันมีลิปเยอะมากเลย ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ มีครบทุกเฉดสีเลยนะ แอล ดี เอ็ม แล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่นี่ยังไม่ได้ลงเฟซ แต่ว่าชอบมากเลยก็ใช้ไปบ่อยเหมือนกัน มันจะเป็นลิปสองสี เห็นไหม ข้างหนึ่ง นี่ด้านนี้เป็นสีโน้ต สีโน้ตก็สวยชอบทา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง ถ้าเวลาเหมียวใช้ส่วนใหญ่ชอบเอาสีแดงทาข้างในก่อน แล้วก็เอาสีโน้ตเนี่ยทาข้างนอก แต่จริงๆทาแยกสีก็ได้แล้วแต่ ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิว เก็บไว้ก่อน เป็นตัวใหม่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แอล ดี เอ็ม เหมือนกัน แอล ดี เอ็ม มีหลายรุ่น แต่ตัวรุ่นนี้ที่เหมียวเอามามันจะเป็นสีโน้ต ทาบ่อยเหมือนกัน ชอบ เนื้อแน่นตึบ แต่ที่จะรีวิววันนี้คือ สีเจ็บมาก ชมพู มันเป็นชมพู สีชมพูบาร์บี้นี่รู้สึกว่าเหมียวให้ใครไปแล้วหรือเปล่าก็เอ้ยไม่รู้อะแต่ตัวเนี้ยที่เหมียวมีเนี่ยมันใช้เบอร์เจ็ด มันเป็นชมพูอมแดงแดง สีมันจะ drop กว่า สีมันจะต่างจากที่เห็นในคลิปนะ อ่า ตัวนี้มันบอกไม่ถูกนิดนึงอะแต่จะให้ดูความแน่นของเนื้อมัน ตัดแล้วนะ ทาแล้วนะ <laughs> อืม ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก เขาลงลิปบำรุงบำรุงก่อนก็ไม่ค่อยได้ลง เอาแล้วนะ <laughs> เขินนั้นเนี่ย ไม่เคยทาลิปโชว์ ไม่เอาดีกว่า ทาก่อนแล้วมา อ่าก็ได้ อืม อืม เนื้อมันแน่นอะแน่นจริงๆอะไม่โกหก เห็นไหมน่ะ มันแน่น สีแบบเม็ดแน่นอะหืม ถ้ามีหนุ่มๆเข้ามาดูนี่อายนะเนี่ย อืม อืม ปากเบิร์นเลย ทัศนะจ้ะตื่นเต้น ไม่มีกระจก ปกติต้องเอาควรจะเอากระจกมาวางไว้ข้างๆเนาะ ก่อนนะ มันไม่มีแสงอะอย่างว่ามันโอเคอะราคาก็ไม่แพง แล้วก็เนื้อแน่นอะเห็นไหม ไม่เห็นไอ้นี่เลย ไม่เห็นริมฝีปาก ชึบแต่เวลาแม่แต่งหน้าเนี่ยแม่ก็ไม่ได้แต่งธรรมดา มีกอสด้วยของ อันนี้กอสวายสี่เบอร์เจ็ด มันจะเป็นแบบว่าวิงวิงอะ มันจะเป็นแบบชมพูวิงวิง เติมมันไปนิดนึงให้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ ไม่ทาทั่วปากนะ ทาทั่วปากมันก็จะหนา เอาค่ะข้างในอ่ะ อืม แค่นี้พอ ถ่ายรูปก็จะแบบแอ๊บแบ๊ว แอ๊บแบ๊วตลอดคนนี้ ไม่ได้เอาขนตาปลอมมา แป๊บนึงนะ แปลงร่างก่อน ชิ จากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ อือหือ เป็นไง สีผมนี้เพื่อนๆทำด่วนเลย หน้าสว่างขึ้นมาทันทีทันใด อย่างไรเนี่ย ให้มันสวยแป๊บนึง อ่า ลุคแบบว่าเซ็กซี่น้อยๆ ขาดอะไรนะ แต่วันนี้ไม่ได้ shading หน้า หน้าก็เลยดูแบบว่าบวมนิดนึง บาน เป็นคนหน้าบาน รู้แหละแป๊บนึง จริงๆก็มีหน้าม้า ยังไงให้สวยนะ โอเค หัวยุ่งแบบพริตตี้ วิธีการทำหัวยุ่งแบบพริตตี้ เห็นไหม ยี้เข้าไป เห็นไหม ก่อนแต่งหลังแต่งอย่างกับคนละคน ยังมีคางนิดนึงเพราะว่าไม่เสร็จหน้า กล้องก็ต่ำ ลมจ๋าส่งเข้าปาก สีผมช่วยให้หน้าสว่างจริงนะ ไม่โกหกเพื่อนๆหามาทำเลย สีทองก็ได้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วนะ เติมแป้งหน่อย มา หลังจากที่เหงื่อใส่วิงวิงเข้าไปเนี่ย หน้ามันก็จะดูแบบว่า มีโหนก อ่ะ เปลี่ยนมุมกล้องนะ จะได้ไม่มีคาง อ่า มุมสูงนิดนึง ก่อนนะ ห้านาทีเนาะเนี่ย จะโหลดได้ไหมเนี่ย และแล้วเราก็เปลี่ยนลุคนะคะ ในการแต่งหน้าก็คือ มีอะไรก็สอบถามได้ เดี๋ยววันหลังมาแต่งลุคอื่นให้ดู แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากให้ดูอีกนิดนึง มีอีกสีหนึ่งสีนูดสีนูดก็สวย โอเค บาย